เป็นรถเชงได้ไหมเอาตรงๆเลย
ใช่ขึ้นมาก็ถามว่าเสียงอะไรโอเคไหมโอเค
กับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับร้านช่างเอกนนท์ วันนี้มีความภูมิใจนำเสนอนะอยากจะมาพาทุกคนมาดูรถของผมนะครับซึ่งเป็นแบบว่าสไตล์แบบว่ารถทริป รถเชง นะแต่ที่แน่ครับมันไม่ใช่คันนี้ <laughs> อันนี้คือรถชาวบ้านเขาที่ว่าแต่งแบบ อีกสไตล์หนึ่งส่วนรถผมเดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนนี้เราเชิญช่างมาก่อนเดี๋ยวเชิญช่างเอกขอข้อมูลนิดนึง นะครับผมติดไมค์ให้ โอเคครับผม ก่อนอื่นเลยรถคันนี้มันดูแบบเขาเรียกว่าถังเดิม
ใช่ครับ
มันอันนี้เป็นรถเชงได้ไหมเอาตรงๆเลย
ใช่
ได้เหรอ
สภาพรถเชงทางเดิม
ไอรุ่นเนี้ยนะ
ครับ
มันจะแตกต่างกับพวกรถขี่ทริปยังไงครับ
มันก็เหมือนกันนะครับพอๆกัน ขึ้นอยู่ที่เราไล่ถ้าเอาไปเชงเราต้อง ไล่ให้เหนียวไล่ให้ดีกว่านี้
ส่วนคันนี้ก็ดูทรงแล้วเป็นรถที่เล็กๆธรรมดาแต่ว่าใช้งบเยอะไหมสำหรับคันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างเยอะปะ
เจ้าของตั้งไว้300,000
300,000แต่วันนี้สิ่งที่อยากจะนำเสนอคุณผู้ชมนะก็คือรถกับผมเองนะครับ รถผมก็คันนี้ นะฮะ คันนี้เลย ตอนนี้ก็ตั้งลำอยู่
พี่
กำลังตั้งลำอยู่นะฮะ เดี๋ยวก็จะมีการแบบว่าพัฒนาโดยการใส่เสื้อ เข้าไปแล้วอาจจะมีการใส่คาบูเพราะว่าตอนนี้ลีดอะไรก็พวกนี้ก็โอเคเริ่มพร้อมท่อนล่างก็ถือว่าโอเคแต่วันนี้เราจะพามาดูแบบบรรยากาศต่างๆเกี่ยวกับร้านช่างเอกนะครับก็ถ้าใคร อยากจะทำช่างเอกแนะนำยังไงบ้าง มีงบอย่างที่เราคุยกันเนาะงบน้อยก็ได้เนาะไม่ใช่ต้องแบบทำแพงๆอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ ใช่
รถผมประกอบมามันจะคล้ายกับแบบนี้ไหม
คล้ายกันไหมทรงก็จะเรื่องทรงอ่ะมันจะไม่แตกต่างกัน
ทรง อ๋อ ถ้าการขับขี่ดูแล้วลำบากไหมครับคิดว่า
ไม่นะอย่างนี้เป็น
ผมขอลองได้ไหม
อ่าอย่างนี้เป็นสภาพตั้งแต่ตอนเมื่อประมาณ2
อย่างนี้
ปีที่แล้ว
ก็คือยังไงเอ่ยอย่างนี้เลย
ก็2 ปีที่แล้วก็ยังเป็นสภาพนี้กันอยู่แต่พอ
อ๋อ
หลังจาก2 ปีแล้วก็คือจะเป็นทรงซิ่งอย่างนี้อย่างคันเซอร์อย่างคันสอทอ
อ๋อแบบนี้ อ๋อเข้าใจแล้วฮะ ก็คือเหมือนพัฒนาไปมากขึ้นก็คือแบบซิ่งไปเลยแต่ขี่ในชีวิตประจำวันก็จะลำบากนิดนึง
ใช่ ใช่
โอเคเพราะมันต่ำมาก รู้สึกแบบมันก็ขี่สบายนะดูแล้วมีความใกล้เคียงกัน แล้วตัดมาที่รถผมช่างเอกแล้วผมที่อยู่ตรงนั้นที่เป็นลายซามูไรเนี่ยคิดว่า ความเร็วความแรงคิดว่าแตกต่างกันไหมโดยส่วนตัว
มันต้องลองติดเครื่องฟังเสียงดูก่อน
อ๋อเหรอ
ใช่ ถึงจะการันตีได้ว่าเป็นยังไงแต่ถามว่าเครื่องยนต์เราก็เต็มที่เหมือนกันหมด
เรา
เพราะว่าเครื่องยนต์อ่ะส่วนมากเวลาประกอบขึ้นมา
<laughs> ก็ ครับ
มันอยู่ที่การปรุงแต่งเราต้องปรุงแต่งมันอย่างคันนี้ประกอบขึ้นมาก็ถามว่าเสียงอะไรโอเคไหมโอเครอเทสส่งงาน
ครับ ถ้าสตาร์ทคันนี้แล้วผมขอรถผมใกล้เคียงได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหมมันดูสะอาดสะอาดเนาะช่างเอก
<laughs> เพิ่งจะประกอบ
มีการเลาะเยอะไหมคิดว่าสำหรับรถสไตล์เนี้ย
เลาะเหมือนกับคันซามูไรเลยครับ
อ๋อเลาะเหมือนคันนี้เหรอฮะ
ใช่
อ๋อเหรอ แสดงว่าส่งไปเลาะที่เดียวกันหรือเปล่าประมาณนี้ <laughs> เลาะสไตล์เดียวกันเลยนะฮะ นี่คือรถตัวกระผมเองก็มีความตื่นเต้น อันนี้ก็เตรียม
เพิ่งจะประกอบเสร็จคันนี้
เพิ่งเสร็จเลย
ใช่
อ๋อ อย่างคันนี้ก็จะเป็นแบบว่า รถสไตล์แบบรถทริป ดูไป นี่นะครับ ส่วนคันนี้ ก็จะเหมือนกับ เรียกได้ว่าอันนี้ทรงเดิมใช่ไหมครับช่างเอก คล้ายๆไหมมีความคล้ายคลึงกับเดิมๆไหม
อันนี้จะเป็นทรงเดิมรถทิป
อันนี้ก็เป็นรถหนักเหมือนกันไหม
อันนี้เป็นรถหนักรถก็ถามว่าหนักไหม ก็หนักอยู่ก็
<laughs>
สภาพรถขี่เล่นรถทิป
แต่ว่าเคยมีคนบอกว่าคันนี้แรงมากเลยไม่ใช่เหรอช่าง
<laughs> เวลาไปออกทริปได้ก็ได้อยู่
แรงไหม อืมหนักๆเลยใช่ไหมดูดุมเลย
ครับ
โอ้โห สุดยอด มีการันตีเวลาไหมที่แบบเคยไปวิ่งไหม600อะไรเงี้ยเคยปะ ตอนนั้นวิ่งเท่าไหร่
ก็คันนี้วิ่ง600วิ่งอยู่
อืม
14.8
14.8เฮ้ย
ใช่
มันก็พอๆกับรถแข่งเลยดิ
สภาพนี้ใช่
ฮะ14.8เลยเหรอ
ใช่
อุ้ย สภาพอย่างงี้นะ
600 เมตรที่คลอง5
อือ
น้ำมันออกเทน
อ๋อแล้วถ้าอย่างรถผมคันนั้นล่ะช่างเอกคิดว่าพอได้ไหมพอจะไปกับเขาได้ไหม
ได้มันอยู่ที่เรา
อือฮึอือฮึ
ปรุงแต่งแล้วก็อยู่ที่เรา modify เครื่องยนต์
การปรุงแต่งของที่ช่างเอกว่ามันช่างแต่ละคนเขามีลายเซ็นที่แตกต่างกันชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วช่างเอกคิดว่าข้อเด่นของช่างเอกคืออะไรลองอธิบายให้ท่านผู้ชมได้ดูดิเขาอยากรู้เฉย
ผมเป็นคนที่ว่าแบบ
อือฮึ
ก็เหมือนกับว่าแบบ ถามว่ารถก็ถ้าเกิดขึ้นเราก็ขึ้นตามไอ้นี่เลยเราจะขึ้นมาก่อน
อื
ขึ้นพอขึ้นเครื่องมันก็จะเสร็จใกล้เคียงกัน
ม ครับ ครับ
ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้แหละก็คือว่าแบบ อย่างคันนี้ก็ประมาณ2 อาทิตย์
ใช้เวลาน้อยมาก
ใช่2 อาทิตย์
โอ้โห
เครื่องยนต์พร้อมตัวรถสภาพนี้เลย
เจ้าของพร้อมที่จะเอาไปเชง นะฮะ
ใช่
เราใช้คำนี้
ครับ
นั่นแสดงว่า งานของช่างเอกนี่คือจะเน้นแบบว่าความที่แบบว่าสมบูรณ์ในการแบบว่าต้องเตรียมทุกอย่างให้มันไล่ๆกัน
ใช่ครับอยู่ที่ว่าเรา
อืม
ลูกค้าตอบโจทย์เรามาปุ๊บ อย่างคันนี้
ครับ
ลูกค้าไม่มีอะไรมาเลย
ครับ
ให้ผมหาให้หมดเลย
อ๋อ
ใช่
ก็หาให้ได้
ใช่ก็ตอนแรกเขาจะซื้อคันรถแข่งคันนู้น
ข้างในนู่นนะฮะ
คันถังเดิมแต่ตอนนี้มันติดแข่งอยู่
ครับ
ก็เลยขายให้ไม่ได้
อื
ก็เลยเสนอว่าเดี๋ยวผมขึ้นรถให้ใหม่ดีกว่าเหมือนกัน
ม ฮะ
ใช่ เรื่องความแรงไม่ต้องกลัวส่งไป ยังไงก็ต้องแรง ถ้าไม่แรงส่งไปเสียชื่อว่า
<chuckles> ผมถามเลยนั้นแสดงว่าช่างเอกไม่ได้คัดคนเลยว่าคนนี้สนิทมากสนิทน้อย
ไม่ครับทำเหมือนกัน
ทำให้แรงเท่ากันเลย
ใช่อยู่ที่งบด้วย
อืมอืมอืม
อยู่ที่งบว่า ลูกค้าต้องการเอาไปแบบไหนจะเอาไปขี่เล่นแบบไหนมีงบเท่าไหร่อะไรเงี้ยถามว่ามีงบน้อยแต่อยากให้แรงมันก็ได้แต่คือว่ามันจะแรงแบบพวกรถแข่งเลยมันไม่ได้
ครับ อืม โอเคเข้าใจแล้วฮะ
มันใช้จ่ายเยอะ
ส่วนคันผมนี่มีโอกาสลงเล่นๆไหมถังเดิม
ได้ครับ
น่าสนนะ
ได้
ทุกอย่างระบบไฟช่างเอกก็จะใช้มันคล้ายๆเหมือนกันหมด
เหมือนกันหมดครับ
ร้านใช้แบบไหนก็อย่างนั้น
ใช่ครับ
ซึ่งก็มีขายอะเนาะใช่ไหมล่ะฮะ
ก็ทำที่โรงกลึงช่างหนุ่ม
อืม อ๋อคือดีลกันตลอดเลยกับช่างหนุ่มนะฮะ
ใช่ ส่วนมากจะทำของอยู่ที่โรงกลึงช่างหนุ่มกับโรงกลึงต้อมจรัญ35
อืมครับ
พวกงานเขาเหวี่ยงจะเป็นของโรงกลึงต้อม
งั้นแสดงว่าก็พยายามสรรหาดีๆเนาะสิ่งที่ดีๆเอามา
ใช่เพราะว่า มันจบที่เดียวมันไม่ได้อะอย่างคันเนี้ย
ครับ
ขึ้นมาปุ๊บ
อืม
วิ่งหลายที่มาก เขาเหวี่ยงทำอีกที่หนึ่ง
ครับ
ไปเบิกเสื้อไปเบิกแข้งทำอีกที่หนึ่ง
อืม มันเหมือนกับทำอย่างที่ช่างแจ้งไว้อะเนาะแบบหาวัตถุดิบเนาะ
ใช่อยู่ที่ว่าเราเคยใช้แบบนี้มันแมทสุดแล้วอะไรเงี้ย
เออ ครับ มันดีสำหรับตัวช่างเอกเองก็เลยเอาตัวนั้น
ใช่ ช่างแต่ละคนเชื่อมั่นในโรงกลึงไม่เหมือนกัน
อืม
เขาถึงแตกต่างกันเลือกทำที่นี่มั่งทำที่นู่นมั่งอะไรเงี้ย
เข้าใจแล้ว เอาง่ายๆผมจะไม่ได้เจาะแบบว่าเออเสื้อทำยังไงยังไงยังไงเพราะว่ามันส่วนใหญ่มันก็เหมือนกันอยู่แล้ว
เครื่องเต็มที่เลยครับ เครื่องพร้อมแข่งเลย
ยังไงก็เอาง่ายๆคือถอดแบบมาจากรถแข่งในร้านนะฮะ
ใช่รถแข่งเลย
ขอฟังเสียงได้ไหม
เจ้าของเขาขอให้แบบ
อ่า
ขอให้แรงเหมือนรถแข่งในร้านเลยอะไรเงี้ย
เดี๋ยวก็ต้องส่งเวลาด้วยเนาะใช่ไหมฮะการทำรถอย่างนี้นะครับ
ใช่
เดี๋ยวลองสตาร์ทได้ไหมครับช่างเอก
ได้
ไปสักหน่อยหนึ่ง เปิดแล้ว โอเค อืม นิ่มๆเลยเนี่ย มันก็คือรถแข่งนั่นแหละเสียงนะ
ใช่
เสียงรถแข่งดีๆนี่เอง เหมือนกัน
ใช่
อ๋อ ประมาณนี้งั้นรถผมก็เสียงแบบนี้ได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะ <laughs> คนดูรอ เดี๋ยวนี้
<laughs>
FC โอ้มากันเยอะมากสำหรับไอ้วิกเตอร์คันนี้นะเพราะว่านั่นแหละเขาก็ติดตามมันก็เหมือนกับว่าเขาเห็นตอนที่แบบว่ารื้อทั้งคันใช่ไหมแล้วก็แบบเริ่มขึ้นมาเหมือนดูพัฒนาการของรถ
ใช่
ก็ถ้าชอบฝากกดไลค์ให้ผมกับช่างเอกด้วยแล้วกันเป็นผลงานนะครับเพราะว่า เดี๋ยวอีกหน่อยถ้าอะไรดีขึ้นเดี๋ยวก็จะได้เห็นรถแล่นในสนามบ้าง
อืม
อย่างนี้ดีกว่าเนาะ
ใช่
ชอบจังเลยเสียงแบบเนี้ย
<laughs>
งั้นวันนี้ขอบคุณมากนะครับช่างเอก
ได้ครับ
ที่ present รถแต่ละคันในวันนี้ก็ถือว่า นั่นแหละ ถ้าสายคาวาก็มาที่นี่แล้วกันโอเคครับ
ได้ครับ
ไปเจอกันใหม่
ครับ